มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทาง สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราหรือปัตตานีรุมกิตอนะครับ ประจำคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมศาลจังหวัดปัตตานี ในโครงการพัฒนาคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคมแก่ผู้ต้องหาคดียาเสพติดในระบบศาลปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ระยะที่สองเพิ่มเติมเพื่อทำหน้าที่ให้คำปรึกษาด้านจิตสังคม แก่ผู้เข้ารับคำปรึกษาในในคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคม ศาลจังหวัดปัตตานี นะครับ ก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับคือผู้คุณสมบัติผู้คุณสมบัติผู้สมัครหนึ่งมีสัญชาติไทย สองอันนี้เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นชายหรือหญิงนะคุณฟังฮะ ก็คือมีสัญชาติไทยสองมีอายุสามสิบห้าปีขึ้นไปสามมีความรู้ไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี นะครับ สี่มีความรู้สนใจหรือประสบการณ์ด้านจิตวิทยาหรือด้านสังคมสงเคราะห์ห้าเป็นผู้เลื่อมใสในระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญหกไม่เป็นผู้ประพฤติเสื่อมเสียหรือ บกพร่องในศีลธรรมอันดี เจ็ดไม่ไม่ไม่เป็นผู้มีหนี้สินล้นพ้นตัวหรือเป็นบุคคลล้มละลาย แปดไม่เคยถูกสั่งให้พักราชการหรือถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน หรือถูกลงโทษไล่ออกปลดออกหรือออกจากราชการ เก้านะฮะคุณฟังครับไม่เคยถูกจำคุกโดย คำพิพากษาถึงที่สุดสิบไม่มีไม่เป็นคนไร้ความสามารถ สิบเอ็ดเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตมีบุคลิกภาพมีบุคลิกภาพ ความประพฤติดี สิบสองต้องมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคดีความรุนแรงในครอบครัวและก็เป็นวิทยาการและและ และจิตวิทยาการให้คำปรึกษาเบื้องต้นคุณผู้ฟัง ผมต้องลาคุณผู้ฟังกันไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ